ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆนะครับผม ก็หลังจากคลิปที่แล้วเนาะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวชมวัดยานมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ <laughs> หิวแล้วสิครับผม เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปทานอาหารทะเลกันเนาะ อาหารทะเลสดๆเจ้าของต้นตำรับเลยนะครับผม ตามผมมาครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับผมร้านอาหาร ศรีนวลซีฟู้ดนะครับผม เป็นร้านอาหารทะเลที่เป็นต้นตำรับเลยนะครับ วันนี้ผมมาที่สาขาบ้านอำเภอนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็แวะเข้ามาชิมกันได้เลยนะครับ สถานที่กว้างขวางมีที่จอดรถเรียบร้อยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น วัตถุดิบเนาะ มีอาหารทะเลเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นอาหารทะเลแบบสดๆเลยกุ้งหอยปูปลา หอยก็ตัวเบ้อเร่อเลยครับเพื่อนๆครับผม ฉลามเลยวันนี้ต้องจัดการฉลามซะหน่อยจะกินผัดฉ่าปลาฉลาม <laughs> ไม่ได้กินมานานแล้ว <laughs> เกาเว้นไว้ก่อน <laughs> เยอะแยะเลยครับเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมวัตถุดิบของทางร้านอาหารก่อนนะครับ ร้านอาหาร ทะเลศรีนวลซีฟู้ด สาขาบ้านอำเภอนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาก็ ต้องวิ่งเลยพัทยามาก่อนนะครับ วิ่งเส้นถนนสุขุมวิทเนาะ ถนนสุขุมวิทชลบุรีนะครับ ขับเลยพัทยามาก่อน ขับมาเรื่อยๆจนถึงแยกตลาดบ้านอำเภอนะครับ หรือสี่แยกไฟแดงบ้านอำเภอนะครับผม ซอยนาจอมเทียน 28 ทำงั้นก็เข้าซอยนาจอมเทียน 30 ปากซอยเป็นเซเว่นนะครับ เป็นเซเว่นกับ บิ๊กซีมินิ เพื่อนๆก็เข้าซอยนั้นได้เลยครับผม ว้าว อันนี้น่าจะเป็นกั้งเนาะ <laughs> โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ของสดแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ดูได้นะครับ ผมจะถ่ายบรรยากาศ ให้ดูได้เลยว่าสดแค่ไหนนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากเริ่มต้นที่ 250 ถึง 500 จะมาเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูง หรือว่าคู่รักนะครับผมพากันมาได้เลยนะครับ มีที่จอดรถให้สะดวกสบายแน่นอนครับ ราคาเป็นธรรมอาหารทะเลสดๆรสอร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม เข้ามาในร้านแล้วครับ เดี๋ยวก็จะ สั่งอาหารก่อนเนาะ นะครับเพื่อนๆครับผม ฝั่งทางทะเลนะครับผม เป็นที่โล่ง นะครับ มีจุดถ่ายรูปด้วย มาแล้ว ฉลามผัดฉ่าครับผม วันนี้จะได้กินสมใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวตักให้เพื่อนๆดูสักหน่อย ชิ้นเบ้อเร่อเลยครับเพื่อนๆครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชุดต้มยำกุ้งหมึกน้ำใสนะครับผม เดี๋ยวทัพพีดีกว่า มีทัพพีมาให้เรียบร้อยนะครับ กุ้งก็จัดได้ว่าตัวเบ้อเร่อเลยครับผม ก็มีหลายไซส์นะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆแบบ อยากกินไซส์ใหญ่ๆหน่อยก็บอกเจาะจงได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องราคาก็เพื่อนๆก็สามารถสอบถามได้เลยว่าเท่าไหร่ ถ้าเกิดมากี่คน 4-5 คนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าในเมนูเขาก็จะเขียนกำกับไว้เลยว่า ถ้ามาเกิน2เกิน3สอบถามราคาล่วงหน้าก่อนได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นปลากระพงครับ ปลากระพงนึ่งมะนาว ดูเนื้อปลากระพง ตักให้เพื่อนๆดูกัน อ่ะ อ้าปาก <laughs> เบลเลอร์เลยครับผม เพื่อนๆครับผม <laughs> จะป้อนให้ 3 อย่าง 4 คนกับอีกหนึ่งน้องหมา ลืมบอกไปว่าร้านอาหาร แห่งนี้นะครับผม ก็มี อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วย พอดีเอาน้องหมามาด้วยวันนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับทำลายหลักฐานเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ก็ต้องกล่าวคำอำลากันแล้วครับ อิ่มแล้วครับผม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆเด้อ ไปก่อนครับ สวัสดีงามๆครับผม